รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับกับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลครับที่เราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกเช้าวันพุธตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด ครับท่านผู้ชมครับสำหรับความร่วมมือในรูปแบบของสหกรณ์นั้นนะครับก็คล้ายกับการร่วมมือกันระหว่างบุคคลกับบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งก็จะนำไปสู่ในเรื่องของความประหยัดอำนาจการต่อรองและก็ประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับและที่เห็นอยู่ด้านข้างผมในขณะนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสหกรณ์นะครับซึ่งก็จะถูกนำไปจัดแสดงไว้ที่งานสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับซึ่งงานงานนี้นะครับเป็นการจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในโอกาสที่พระองค์ท่านเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาหรือว่า เจ็ด รอบนะครับในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับเพื่อเป็นการที่จะเทิดพระเกียรติที่พระองค์ท่านทรงงานในด้านสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีเพื่อความเป็นอยู่และก็ชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยทั้งประเทศนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรื่องของวัตถุประสงค์แนวคิดในการจัดงานงานนี้นะครับช่วงแรกนี้ผมมีตัวอย่างบางช่วงมาให้ได้ชมกันก่อนแล้วก็ไปต่อกันที่ช่วงแรกของรายการวันนี้ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมนิคมสหกรณ์พระร่วงจังหวัดสุโขทัย นิคมสหกรณ์พระร่วงตั้งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินที่ หนึ่ง ศูนย์สี่แปด หมู่ที่ ห้า ตำบลนาทุ่ง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มีหน้าที่และภารกิจในการจัดที่ดินทำกินให้กับสมาชิกนิคมสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีพื้นที่ทั้งหมด หกหมื่นสองพัน ไร่ เพื่อจัดที่ดินทำกินให้แก่ราษฎร ใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างถูกต้อง เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงถาวร อีกทั้งทางนิคมสหกรณ์พระร่วง ได้จัดทำโครงการ นิคมรักสิ่งแวดล้อม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยการปลูกต้นไม้ยืนต้น จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ต้น โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน โรงเรียน วัด บ้านเรือนและเกษตรกร
เดิมเนี่ย ในการจัดตั้งเนี่ย เกิดขึ้นจากการกำหนดเป็นพระราชกฤษฎีกาในการจัดตั้งนิคมสหกรณ์ นำที่ดินมาจัดสรรให้กับทางสมาชิกสหกรณ์ ทางราษฎรนะเมื่อราษฎรที่มีที่ดินอยู่ในเขตกฤษฎีกาปั๊บเนี่ย ก็จะต้องมาเข้าสู่กระบวนการ การคัดเลือกเข้าเป็นสมาชิกนิคมสหกรณ์ ครับ คือที่ดินที่รัฐจะนำมาจัดให้สมาชิกเนี่ยเป็นที่ดิน ที่คณะกรรมการ จัดที่ดินแห่งชาติ ได้มอบให้กรมสรรพากรเป็นผู้นำมาจัดสรรให้กับชาวบ้าน
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางนิคมสหกรณ์พระร่วง ยังได้ดำเนินโครงการ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย ให้จัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่สมาชิกนิคมสหกรณ์ค่ะ
ขอบคุณในหลวงค่ะที่ให้แนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ชีวิตครอบครัวของฉันดีขึ้น แล้วก็อีกหลายๆล้านคนถ้าเอาไปใช้เนี่ยจะมีความสุขเหมือนครอบครัวเรา เพราะแต่ก่อนนี้เราทุกข์ทุกข์มาตลอด พอเอาแนวความคิดในหลวงมาใช้แล้วเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเป็นเหมือนขั้นบันไดอะจ้ะ
คุณผู้ชมคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้แก่ราษฎรของพระองค์ เพื่อเป็นแนวทางการดำรงชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ดังนิคมสหกรณ์พระร่วงที่ได้น้อมนำแนวคิดดังกล่าวมาใช้ จนทำให้ทุกวันนี้ สมาชิกนิคมสหกรณ์พระร่วง มีความเป็นอยู่อย่างมีความสุขบนความพอเพียงค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วิถีชีวิตคนไทยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ คนไทยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนจะหาซื้อสินค้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องไปย่านหนึ่งจะซื้ออีกชนิดหนึ่งก็ต้องไปอีกร้านค้าหนึ่งหรือไปอีกย่านหนึ่ง จึงเกิดธุรกิจเขาเรียกว่ารวมกันของสินค้าเป็นห้างขนาดใหญ่ที่รวบรวมเอาสินค้าหลายอย่างมาไว้รวมกัน วันนี้ถ้าหากจะอยากซื้อสินค้า แต่งบ้าน ก็มีลักษณะร้านค้าเฉพาะอยากจะซื้อสินค้าที่ใช้ในบ้านเรือนชีวิตประจำวันก็ไปที่ห้างที่ซื้อสินค้าได้เกือบทุกชนิดที่เดียวกัน ผมก็จะพูดเรื่องนี้ก็คือวันนี้เนี่ยกรมเสริมสหกรณ์ร่วมกับกระบวนการสหกรณ์เอารวบรวมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์มาไว้ที่เดียวกัน ไปร่วมงานในวันนี้ ชื่องานว่าสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสหกรณ์ทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปดูงานทั่วประเทศที่จุดต่างๆทั่วประเทศเพื่อที่จะเรียนรู้งานสหกรณ์ทำความเข้าใจกับการสหกรณ์ ไปในงานที่เราจะจัดงานระหว่างวันนี้นะครับ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ชื่องานสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมี ซึ่งจัดที่ฮอลล์เจ็ด ฮอลล์แปด Impact เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาตลอด สี่ห้า วันนี้นะครับไปที่นี่ มีโอกาสจะได้รับรู้เรื่องราวของการสหกรณ์ทุกเรื่อง มีโอกาสได้เห็นนะครับว่า พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อขบวนการสหกรณ์ต่อพระสงฆ์นิกรขององค์ท่านเนี่ย มากล้น ได้จัดนำมาแสดงไว้ที่นี่ ได้เห็นขบวนการพัฒนาสหกรณ์อย่างต่อเนื่องกว่า เก้าสิบ ปีที่อยู่ในประเทศไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ได้ชมการสาธิตของผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์ที่ได้มาตรฐาน และอาจจะมีโอกาสได้ซื้อหาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วจากสหกรณ์ทั่วประเทศ ที่มีมาตรฐานที่รับการรับรองในระดับนานาชาติ ผลิตภัณฑ์บางชนิดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมแล้วเนี่ย พบว่าหลายชนิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติที่พี่น้องสหกรณ์ของเราเนี่ยผลิตและส่งออกจำหน่ายต่างประเทศวันนี้ผมขับรถตระเวนไปทั่วนะครับอาจจะเห็นร้านค้าขึ้นมาเยอะแยะเลย บริโภคเนื้อจากสหกรณ์โคโนโคเนื้อพลยางคำพลยางคำเต็มกรุงเทพเลยก็นึกอยู่ในใจว่าวันหนึ่งของของข้าววัวหลายร้อยตัว แต่ของแท้นะครับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์พลยางคำเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์มาร่วมจำหน่ายในงานนี้อันนี้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์เดียวแต่มีอีกมากกว่า สองร้อยสิบ ผลิตภัณฑ์ที่ถูกคัดเลือกถูกคัดสรรมาจำหน่ายในงานนี้แบ่งเป็นเจ็ดกลุ่มผลิตภัณฑ์ ผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเที่ยวชมงานนี้นะครับเรื่องราวต่างๆที่ผมพูดถึงนะครับ บทบาทของการสหกรณ์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศความสำคัญของงานสหกรณ์ที่เราได้มีการนำเสนอมาเป็นลำดับในรายการนี้มาโดยตลอดไม่ว่ากิจกรรมของการพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และที่สำคัญการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ย จะถูกนำมารวมไว้ที่งานนี้ครับ สหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมี ถ้ามีโอกาสผมขอเรียนเชิญชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรายการนั้นเราจะมีรายละเอียดให้ท่านได้รับทราบรับรู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีงานอะไรบ้าง มีการแสดงเทศกาลอะไรบ้างนะครับ การสาธิตอะไรบ้าง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมาจำหน่ายในรายละเอียดรายการเดี๋ยวติดตามนะครับ
ท่านผู้ชมครับเนื่องในโอกาสปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เจ็ด รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นนะครับปีนี้จึงเป็นปีมหามงคลที่คนไทยแล้วก็หลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับมีการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองนะครับก็มีการจัดงานใหญ่แล้วก็เป็นงานสำคัญขึ้นที่ชื่อว่าสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีนะครับวันนี้เป็นวันแรก ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับที่ฮเจ็ดและฮแปดนะครับศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้เราคงจะต้องมาดูถึงที่มาแนวคิดในการจัดงานใหญ่ในปีนี้นะครับรวมไปถึงความน่าสนใจของงานกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลที่ท่านนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วในขณะนี้ครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะฮะคงจะต้องให้ท่านอธิบดีเล่าถึงแนวคิดความสัมพันธ์ของการจัดงานงานนี้กันก่อนครับ
การจัดงานครั้งนี้นะครับแนวคิดหลักก็คือว่าเราพยายามจะรวบรวม
ฮะ
กระบวนการงานสหกรณ์ทั้งหลาย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งพระราชกรณียกิจพระองค์ท่าน พระเมตตากรุณาที่ทรงมีต่อกระบวนการสหกรณ์
ครับ
เพื่อมานำเสนอ เพราะกรมเสริมสหกรณ์ได้ร่วมกับกระบวนการสหกรณ์นี้ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นต้นมานะครับ โดยภาพรวมนะครับแนวคิดในการจัดงานครั้งนี้เราต้องการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เกี่ยวเนื่องกับการสหกรณ์ สำคัญที่สองก็คือเรื่องของการที่จะแสดงความจงรักภักดีนะครับที่วงการสหกรณ์มีต่อพระองค์ท่านและสำคัญที่สุดคือการพัฒนาสหกรณ์ให้ยั่งยืนต่อเนื่องไปจาก เก้าสิบ ปีที่ผ่านมาที่จะก้าวเดินหน้าต่อไปในกระบวนการสหกรณ์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องไปได้อย่างไรบ้าง
ครับ
จะถูกนำมาเสนอและเผยแพร่รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำเข้าสู่กระบวนการในงานนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือฝีไม้ฝีมือของสมาชิกสหกรณ์
ครับ
นะครับได้มีการคัดเลือกคัดสรรกันมาอย่างดีเพราะว่าโอกาสพิเศษอย่างนี้ไม่เกิดได้ง่ายๆนะก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่กระบวนการสหกรณ์ได้ร่วมร่วมใจกันในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ เรื่องสำคัญที่ถือว่าเป็นแนวคิดหลักในการจัดงานในปีนี้นะครับก็คืออยากให้ท่านอธิบดีเนี่ยช่วยยกตัวอย่างนะครับพระมหากรุณาธิคุณพระกรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่ทรงงานอย่างหนักนะครับเพื่อให้เกิดชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทยโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์ครับ
ครับ ผมอยากยกตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้วมักจะใช้เป็นประเด็นที่นำมาเสนอนะครับ
ครับ
ผมยกอย่างเช่นการที่จะพัฒนาพี่น้องประชาชนที่ไม่มีแหล่งที่ทำกินอยู่กระจัดกระจายมากันหลายแหล่ง
อ่า
พระองค์ท่านทรงมีพื้นที่ที่ในนามของพระองค์ท่านนะครับคือหมื่นกว่าไร่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะครับซึ่งขณะนั้นมีพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มีแหล่งทำกินไม่มีที่ทำกินมากมาย ก็ท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพื้นที่ทางนั้นเนี่ยให้เป็นที่ทำกินครอบครัวละยี่สิบห้าไร่
อ่า
นะครับก็มาอยู่รวมร่วมกันนะครับจากประชาชนที่มีความหลากหลายตั้งถิ่นฐานมารวมกันที่ตรงนั้น
ครับ
ที่พระองค์ท่านทรงเมตตาให้ที่พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยให้กับราษฎรเหล่านั้นทำกินเมื่อมาอยู่รวมกันนะครับก็กลายเป็นชุมชนเป็นสังคมขึ้นมา
ครับ
นี้จะพัฒนาให้คนเหล่านั้นเนี่ยหนึ่งอยู่ติดชุมชนใช้ประโยชน์จากพื้นที่แล้วสามารถจะจะอยู่กินได้ทำกินได้เดินหน้าได้แล้วสามารถจะพัฒนาต่อเนื่องให้เกิดการเจริญเติบโตในในชุมชนตรงนั้นได้เนี่ย
ครับ
พระองค์ท่านทรงใช้กระบวนการสหกรณ์หลักแนวคิดในการสหกรณ์เพื่อที่จะน้อมนำแล้วก็พัฒนากลุ่มคนเหล่านั้นให้เดินหน้าต่อไปได้
อืม
เช่นรวมกันเป็นสหกรณ์ จัดตั้งกันเป็นสหกรณ์เพราะหลักการสหกรณ์คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
สมาชิกในกลุ่มในชุมชนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมกันซื้อช่วยกันผลิตรวมกันขายมีอะไรก็แบ่งปันมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันในการบริหารจัดการของงานสหกรณ์
ครับ
จึงเกิดเป็นศูนย์สาธิตสหกรณ์หุบกระพงขึ้นมา นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่พระองค์ท่านทรงเดินงานตั้งแต่เป็นศูนย์เลย
ครับ
ในการพัฒนาชุมชนตรงนั้นเนี่ยณบัดนี้เนี่ยความสำเร็จของชุมชนนั้นมีการเจริญเติบโตมากมายลูกหลานได้มีโอกาสที่เข้ามาเรียนต่อหรือศึกษาต่อหรือว่าทำงานโอกาสที่จะเจริญเติบโตเยอะแยะมากมาย
ครับ
นั่นคือจุดที่มาที่ไปจากเป็นที่รกร้างว่างเปล่าที่แทบจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้แต่ใช้หลักกระบวนการเข้าไปพัฒนาร่วมกันอยู่ด้วยกันใช้หลักการสหกรณ์นี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นพระมหากรุณาของพระองค์ท่าน
ครับ
ที่นำมาสู่กระบวนการพัฒนาการสหกรณ์นอกเหนือจากนั้นนะครับอย่างเช่นของสมเด็จพระเทพเองนะครับที่ทรงมีดำริให้ทางกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยนำแนวคิดที่จะพัฒนาการสหกรณ์เนี่ยตั้งแต่ในวัยเยาว์ของเยาวชนของเรา
ฮะ
โดยนำกิจการสหกรณ์เข้าไปในโรงเรียนในเมื่อยิ่งในเรียนตชดเพื่อให้รู้จักกิจการของการสหกรณ์รวมกันซื้อเป็นร้านค้าสหกรณ์รวมกันขายเป็นร้านค้าสหกรณ์นอกจากนั้นก็ยังมีการดำริให้ทรงเอานำแนวคิดของการออมทรัพย์ในรูปแบบสหกรณ์เข้าไปช่วยดำเนินการในโรงเรียนทำให้เด็กนี่รู้จักการเจริญเติบโตเพราะว่าหลักการสหกรณ์คือหลักการประชาธิปไตยพื้นฐาน
ครับ
ทุกคนเป็นสมาชิกไม่ว่าจะมีหุ้นเท่าไหร่ก็ตามหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง นะครับหลักการสหกรณ์คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือหลักของความปรองดองที่ทุกคนพยายามพูดกันถึงและแสวงหาแต่จริงแล้วสหกรณ์ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นดำริที่พระองค์ท่านจากปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆให้เด็กๆรู้จักการออมทรัพย์ออมความดีแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้ครับเป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อการสหกรณ์นี่เป็นตัวอย่างที่ผมยกมานิดเดียวนะครับแต่ว่าในงานที่เราจัดครั้งนี้ได้รวบรวมทุกเรื่องไว้
ครับ ครับ
สำหรับนำเสนอแล้ว
คือนอกจากว่าท่านจะสละทรัพย์นะครับสละที่ดินส่วนพระองค์นะครับมอบให้กับคนไทยแล้วนะครับท่านก็ยังได้มอบหลักแนวคิดเรื่องของสหกรณ์เนี่ยนะฮะเพื่อนำไปใช้พัฒนาให้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนสำคัญที่อยู่ในงานงานนี้ครับท่านอธิบดีที่ผมมีข้อมูลอยู่ในมือนะครับก็คือในส่วนของการจัดแสดงสินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสหกรณ์โดยใช้หลักคิดที่ว่าเจ็ดซอยมหัศจรรย์เจ็ดผลิตภัณฑ์สหกรณ์ตรงนี้เป็นยังไงฮะท่านช่วยขยายความหน่อยฮะ
ครับ คือ พี่ <coughs> น้องสหกรณ์เนี่ยมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายอยู่มากมาย
ครับ
เรามีสมาชิกสหกรณ์มากกว่าสิบล้านคน ในจำนวนนั้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าสหกรณ์
ครับ
เพราะนั้นแต่ละสหกรณ์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ฮะ
ไปมีผลิตภัณฑ์มากมายตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปอาหาร
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหาร หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางผ้า
อืม
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องนะครับ ไม่ว่าเครื่องทอเครื่องจักสาน
ครับ
หรือก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ มีมากมายหลากหลายชนิดมาก
ครับ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับได้ผลิตโดยสมาชิกสหกรณ์แล้วขายเข้าสู่ตลาดนำไปรายได้กับสมาชิกสหกรณ์ทั้งเป็นอาชีพหลักและเป็นอาชีพเสริมของบรรดาสมาชิกสหกรณ์
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ มีความหลากหลายของคุณภาพทำให้บางครั้งผู้ซื้อหาซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งอาจจะไม่ได้สินค้าตรงตามคุณภาพนั้นทุกครั้งไป อันที่สองเมื่อต้องการจะซื้อหาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแทบจะหาซื้อไม่ได้หรือลำบากที่จะหาซื้อ อันที่สามก็คือบางครั้งเนี่ยผิดไปกว่ามาตรฐานของมาตรฐานสากล
ครับ
ก็มีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนำมาสู่กระบวนการที่กรมเสริมสหกรณ์ต้องตัดสินใจเข้ามาดำเนินการ สร้างสัญลักษณ์ของการยอมรับว่าได้มาตรฐาน คือเราใช้สมสคือสินค้ามาตรฐานสหกรณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ในการขับเคลื่อน
ครับ
ในงานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราได้ใช้หลักการอันเนี้ยนะครับเข้ามาคัดเลือกสินค้าให้เกิดลักษณะเป็นเฉพาะว่าเป็นสินค้ามาตรฐานเท่านั้นที่นำมาขายนี้ได้
ครับ
หลักที่สองสินค้าที่นำมาในงานนี้ได้นั้น ต้องเป็นสินค้าที่อยู่ภายใต้โครงการพระดำริทั้งหลายโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีพระดำริให้หรือให้ทิศทางในการดำเนินการ
ครับ อืม ครับ
คัดเลือกด้วยมาตรฐานมาจากแหล่ง แล้วก็เป็นผู้ผลิตจากสมาชิกสหกรณ์โดยตรง
ครับก็มีการออกแบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะฮะ
เจ็ดกลุ่มสินค้านะครับเช่นอาหารอาหารแปรรูปนะครับผักนะครับ
ครับ ฮะ
เครื่องจักสาน ทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งหมดเจ็ดกลุ่มสินค้า
ครับ
แบ่งเป็นเจ็ดซอย แต่ละซอยแต่ละกลุ่มสินค้าก็จะมีการสาธิต
ฮะ
เช่นกลุ่มนมผลิตภัณฑ์นมกลุ่มข้าวสารนะครับ
ครับ
กลุ่มเครื่องจักสาน เครื่องทอ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์สปาแปรรูปอื่นๆเนี่ยก็จะมีการสาธิตนำเสนอให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับตลอดทั้งห้าวัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเนี่ยนะฮะท่านอธิบดี หวังว่าจะเห็นอะไรที่เกิดขึ้นในงานงานนี้บ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมงานนี้กันด้วยครับเชิญครับ
ผมอยากคาดหวังให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าใจหลักการสหกรณ์อย่างแท้จริง แล้วก็นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตนะครับ ถ้าเรามีความพอเพียงในแนวคิด ใช้หลักการสหกรณ์ในการดำเนินชีวิตนะครับ ทั้งสังคมก็เป็นสุขนะครับ เพราะว่าสื่อจะจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็อันที่สองในด้านเศรษฐกิจก็มีความมั่นคงขึ้น
ครับ
นะเพราะว่าทุกคนต้องช่วยกันผลิตช่วยกันขาย แล้วก็หวังว่าคนไทยเนี่ยจะได้เข้าใจพระปณิธานของพระองค์ท่าน
ครับ
ที่มุ่งหวังให้คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข หลักการสหกรณ์คือสมาชิกและชุมชนอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งต่างเหล่านี้นะครับผมอยากเห็นคนไทยที่ได้รับรู้รับทราบและมีโอกาสร่วมชมงานได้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 รับซึมซาบเรื่องต่างๆเหล่านี้กันไป ผมอยากเรียนเชิญชวนนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ กรมเสริมสหกรณ์และกระบวนการสหกรณ์มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะทำงานนี้ให้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ
ที่จะทำงานนี้ให้ให้ตอบสนองต่อความต้องการใช้ประโยชน์ด้านสหกรณ์ให้มากที่สุดให้มากได้ อย่างตัวอย่างเช่นกระต่ายตัวนี้นะครับเป็นโครงการออมทรัพย์ออมความดี
ฮะ ครับ
ที่เราออมทรัพย์วันนี้ออมไว้ใช้ในวันหน้า ออมความดีวันนี้เพื่อจะเป็นสิ่งที่ดีๆตอบสนองให้เราต่อไปในวันหน้า
ครับ
นะครับจำเลยอาจจะซื้อหาสักตัวหนึ่งหยอดวันละบาท เรานึกว่าพรุ่งนี้บาทหนึ่งวันนี้อย่าเพิ่งใช้เลยพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยใช้
อืม ครับ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะครับ เห็นความสำคัญของการออมทรัพย์ ออมความดีเพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า ผมอยากเห็นคนไทยนั้น
ครับ
เดินตามแนวทางที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องย้ำสถานที่ในการจัดงานครั้งนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับเราจะจัดงานกันที่ฮเจ็ดและฮแปดนะครับที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับมีเวลาเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับสำหรับงานสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีนะครับอยากจะเชิญชวนให้ไปกันทั้งครอบครัวช่วยกันส่งเสริมและก็นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับที่สำคัญท่านผู้ชมก็จะได้รับทราบถึงแนวคิดนะครับและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่ทรงมีต่อขบวนการสหกรณ์ไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีเพื่อให้คนไทยนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันและพึ่งพาตัวเองได้นะครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านครับ และในช่วงนี้ครับเราก็จะไปต่อกันที่ช่วงต่อไปของรายการของเราวันนี้ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นายวินัยกสิรักษ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เดินทางไปร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในการจัดการด้านการตลาดเพื่อจำหน่ายผลไม้ฤดูกาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การลงนามในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อพี่น้องเกษตรกรและสมาชิกสถาบันเกษตรกรผู้ผลิตผลไม้ไปติดตามได้ในเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรสมาชิกสถาบันเกษตรกรผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคและผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผลไม้คุณภาพที่มีความปลอดภัย ดังนั้นพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในการจัดการด้านการตลาดเพื่อจำหน่ายผลไม้ฤดูกาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงเกิดขึ้นโดยมีนายธรรมรัตน์หวังหลีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุนทรอรุณานนท์ชัยประธานกรรมการเทสโก้โลตัสร่วมลงนามกับสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผลไม้จากภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งประกอบด้วยสหกรณ์ในจังหวัดจันทบุรี สุราษฎร์ธานี ลำพูน เชียงใหม่ โดยมีนายวินัยกสิรักษ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
นั้นสหกรณ์พยายามที่จะผลิตโดยร่วมกับกรมวิชาการเกษตรในเรื่องของ จี เอ็ม พี ก็ตามนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพ ผมเรียนกับท่านประธานสุนทรนะครับ ท่านให้ความกรุณากับกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรด้วย แล้วโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่ได้ขายผลไม้ในราคาที่สูงสูงกว่าปกตินะครับทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นั้นกำไรเกษตรกรที่ได้เพิ่มจากตัวนี้ก็เป็นมากพอสมควรนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าต่อไปทาง เทสโก้ โลตัส คงจะให้ความร่วมมือกับกระบวนการสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ประโยชน์จากความร่วมมือในครั้งนี้ทำให้สามารถรวบรวมและจำหน่ายผลไม้คุณภาพให้กับห้างโมเดิร์นเทรด ผู้ส่งออกผลไม้ ผู้ค้าภายในประเทศ และเครือข่ายสหกรณ์ในปริมาณกว่า สามหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่ามากกว่า เก้าร้อย ล้านบาท และคาดว่าในปีนี้ปริมาณธุรกิจรวบรวมและจำหน่ายผลไม้ของสถาบันเกษตรกรจะเพิ่มขึ้น และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาททีเดียวค่ะ
ท่านผู้ชมครับขบวนการสหกรณ์ไทยนะครับถือได้ว่าเป็นกลไกที่สำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนาระบบสังคมและก็เศรษฐกิจของประเทศนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำหลักคิดนี้มาใช้ในการพัฒนานะครับเพื่อให้ประสงค์นิกรคนไทยทุกคนนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตัวเองและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในที่สุดนะครับแล้วก็ช่วงท้ายรายการนี้นะครับก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวงานนะครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีนะครับที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งหากมาชมงานนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้จักขบวนการสหกรณ์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนี้นะครับหากอยากจะพูดคุยกับทางรายการส่งข้อมูลข้อคิดเห็นมานะครับส่งเข้ามาได้นะครับที่ที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับหรือที่เว็บไซต์ของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับและวันนี้เราก็มีของที่ระลึกมอบให้จากทางรายการสองท่านแรกนะครับที่ส่งความคิดเห็นเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาในวันพุธหน้าเวลาเดิมตีห้าครึ่งผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ